สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารเลสเตอร์ซิตี้นะครับเริ่มต้นกันที่จิ้งจอกสนคว้ากองกลางดาวรุ่งนอริชเสริมกลางรุก เลสเตอร์City ให้ความสนใจทอสแคนเวลกองกลางดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีของสโมสรนอริชซิตี้ในลีกแชมเปี้ยนชิพเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แคนเวลทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับสโมสรนอริชซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญทำให้นอริชซิตี้นำไปจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพในเวลานี้ จุดเด่นของแคนเวลนะครับเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการผ่านบอลที่ดีสำหรับคนที่เป็นเพียงดาวรุ่งโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้นะครับเขาผ่านบอลเข้าเป้าในลีก แปดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีค่าเฉลี่ยในการผ่านบอลจังหวะสำคัญ หนึ่งจุดหนึ่ง ครั้งต่อนัดด้วย ซึ่งนั่นก็มีส่วนที่ทำให้เขาลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดยิงได้ หนึ่ง ประตูกับ สอง แอสซิสต์นอกจากนี้นะครับเขายังสามารถเลี้ยงบอลได้ดีในระดับหนึ่งด้วยหลังจากที่มีค่าเฉลี่ยในการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งในลีก หนึ่งจุดสี่ ครั้งต่อนัดจากจังหวะพยายามเลี้ยงบอลทั้งหมด สองจุดสาม ครั้งต่อเกมและเขาก็ยังพริ้วไหวจนสามารถเรียกฟาวล์ได้เฉลี่ยแล้วนะครับ สองหนต่อเกม จุดด้อยของแคนเวลคือความนิ่งซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดในตอนนี้เขาจับบอลหลุดเฉลี่ยแล้ว สองจุดสอง ครั้งต่อเกมแถมยังเก็บบอลเอาไว้กับตัวได้ไม่ดีเท่าที่ควรนักเพราะโดนคู่แข่งแย่งบอลไปดื้อเฉลี่ยแล้วนะครับประมาณ หนึ่งจุดสี่ ครั้งต่อนัด ตำแหน่งที่แคนเวลถนัดด้วยความที่เขาเล่นปีกซ้ายและครอสบอลไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นัก มันจึงมีหลายครั้งที่เขาหุบมาเล่นแล้วก็เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางซึ่งเขาก็ทำผลงานได้ดีจนเข้าขากับติมูปุกกี้กองกลางชาวฟินแลนด์ในระดับหนึ่งด้วยแคนเวลเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยการลงสนามให้กับนอริชซิตี้ไปทั้งหมด สิบสี่ นัดยิงได้ สอง ประตูกับ สอง แอสซิสต์และก็ สาม ใบเหลือง กองกลางตัวรุกวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้นะครับสามารถเล่นริมเส้นได้ทั้งสองฝั่ง จึงไปเตะตาสโมสรดังในพรีเมียร์ลีกอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ ส่วนดึงไปเสริมเกมรุกให้กับทีมตามรายงานของฟุตบอลลีกเวิร์ส รายงานเสริมว่าสเปอร์ไม่มีความกระตือรือร้นที่จะคว้าแข้งดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทัพนั่นจึงเป็นโอกาสให้จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ฉกแคนเวลกลางอากาศเสริมรุกจิ้งจอกไปได้อย่างไม่ยากเย็น นอกจากท็อตแคนเวลเลสเตอร์ซิตี้ยังกำลังให้ความสนใจในการคว้าตัวเจมส์ทาคอสกี้กองหลังของเบิร์นลี่มาเสริมแกร่งในแนวรับอีกด้วย ตามรายงานข่าวของสำนักมิลเลอร์นะครับหลังจากที่เคยพยายามซื้อกองหลังรายนี้มาแล้วสองครั้งซึ่งกองหลังวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ยังมีสัญญากับเบิร์นลี่จนจบฤดูกาลหน้า ทั้งนี้เลสเตอร์ซิตี้นะครับพยายามที่จะเจรจาในการซื้อตัวกองหลังรายนี้เป็นหนที่สามในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วย ต่อมานะครับติปบีเกิลโฮเฮดโค้ชเลสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบสาม นะครับมีการเปิดเผยว่าจิ้งจอกชุดเล็กยังสร้างโอกาสในการทำประตูไม่มากพอแม้จะเป็นฝ่ายครองเกมได้มากกว่าก็ตาม ในเกมพรีเมียร์ลีกสองนัดนะครับซึ่งเป็นการเปิดบ้านพ่ายให้กับเอเวอร์ตัน ยู ยี่สิบสาม ไปสองประตูต่อสี่ โดยนัดดังกล่าวนะครับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางชาวไทยได้รับโอกาสในการลงสนามเป็นเวลา เก้าสิบ นาทีตลอดการแข่งขันด้วย บิกเกิลโฮ เฮดโค้ชเลสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบสาม นะครับกล่าวถึงลูกทีมว่าพวกเราเล่นกันได้ดีในช่วงออกสตาร์ทของครึ่งแรกแต่เราทำได้ดีแค่ในแดนของเราส่วนเกมรุกในแดนของคู่แข่ง เรายังขาดไอเดียในการเข้าทำแล้วก็การผ่านบอลที่ดีพอ เรายังสร้างโอกาสทำประตูได้น้อยเกินไปแม้เราจะครองบอลได้มากกว่าผมเองก็ยังไม่พอใจกับเกมรับของเราเวลาที่ถูกโต้กลับเร็วนะครับเอเวอร์ตันได้เล่นในจังหวะสวนกลับได้ดีพวกเขาเล่นเหมือนกับทีมชุดใหญ่ของพวกเขามีเกมรับที่แข็งแกร่งมีการสวนกลับที่รวดเร็วคุณสามารถเล่นแบบนั้นคุณต้องมีการจบสกอร์ที่เฉียบคมแล้วก็เอเวอร์ตันเองทำได้แบบนั้นพวกเขาออกแรงเพียงเล็กน้อยกับประตูที่ได้จากเราในขณะที่เราต้องทำงานอย่างหนักด้วย ถ้าคุณดูสถิติในครึ่งเวลาหลังนะครับกับจังหวะเซฟประตูของพวกเขา เราไม่สมควรที่เป็นฝ่ายแพ้ในเกมนี้ถ้ามองที่ภาพรวมของเกมนะครับเราควรที่จะมีผลเสมอแต่นั่นอาจจะเป็นการปกปิดความผิดพลาดในเกมรับที่เราทำเอาไว้ในเกมนี้ด้วย ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ